วันที่ 13 สิงหาคม 2556 นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดสัมมนา เพื่อก้าวสู่วัยเกษียณอย่างเกษม ประจำปี 2556 ณ ห้องประชุมสิริสิริโยธิน อาคารเฉลิมบูรณนนท์ สำนักงานการเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย ซึ่งจัดโดยสำนักงานการเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย เพื่อให้บุคลากรสภากาชาดไทย ที่เกษียณอายุการทำงาน ได้ทราบแนวคิด และวิธีการที่จะก้าวสู่วัยสูงอายุได้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และมีความมั่นใจ ในการดำรงชีวิตภายหลังการเกษียณ พร้อมที่จะก้าวสู่ชีวิตวัยเกษียณอย่างมีความสุข และเกิดความรู้สึกมั่นคงและมั่นใจ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคมโดยจัดการบรรยายในหัวข้อต่างๆ และจัดให้มีการทัศนศึกษาร่วมกัน ณ จังหวัดจันทบุรีและตราด เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ได้มีโอกาสสังสรรค์ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แนวทางการดำรงชีวิต ภายหลังการเกษียณอายุการทำงานจากสภากาชาดไทย และเกิดความประทับใจต่อสภากาชาดไทยก่อนการเกษียณ โดยปีนี้มีบุคลากรสภากาชาดไทยเกษียณอายุรวมทั้งสิ้น 96 คน กิตติจันชาติถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์รายงาน